คุณแพ้เลยเหรอเพราะอะไร
ไม่ไม่เกมต่อไปรู้ใจไม่ใช่เหรอคะ
อุ้ย
ถ้าไม่รู้ใจเนี่ยแย่เลยนะ
เกม ว้ายขนลุก โอเค เข้าเกมต่อไปนะคะคุณ เกมต่อไปครับ ที่ไม่ใช่หมายเลขหนึ่งหกสิบหกเลือกมาสองคนครับ
พี่มีเลขปะ
คุณอยากได้เลขอะไรฮะคุณเต๋อ
แล้วมุกมีเลขปะมุกมีเหรอ
มีไหมมีไหม
ไม่มีเหรอ
เออ
หนึ่งสอง
เอาเลข
สอง
สองครับ หมายเลขสองฮะเชิญหน้าเวทีครับ
สิบ
กับ
แปด
สองคนสองคน
โอเคอ๋ออ๋อสองก็สิบแล้วนะ
สองกับสิบครับ เชิญด้านหน้าเวทีฮะสองกับสิบเชิญด้านหน้าเวทีฮะเชิญครับเรียนเชิญฮะ
อ่าขึ้นมาเถอะ
พี่บุ้งเหรอ ตายละ
ว้าย
รุ่นใหญ่รุ่นอาวุโส สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องรู้ใจหนูอยู่แล้ว อยู่มาตั้งแต่หนูเด็กๆเลยอ่ะ
โอ้คือคัดจากคนที่มาลงทะเบียน 18 คนแรกนะฮะ แล้วก็มางานได้เร็วมากนะฮะพี่
พี่เต๋อช่วยพี่บุ้งเร็ว
เออ
ช่วยหน่อยเร็ว
ช่วยลุงหน่อย ช่วยลุงหน่อย
มายืนข้างๆมาช่วยหน่อยเร็ว
เออ
นี่ไงก็บอกคำตอบให้ไง
สิบแล้วเบอร์สองอยู่ไหน เบอร์สองอยู่ไหนฮะ เชิญครับ เบอร์อ่าเบอร์สองมาแล้ว
มาเลยลูก มาเลยค่ะ สู้ตาย
สู้ๆ อ่าโอเค ทั้งสองท่านจะได้ถือป้าย A B C นะครับ จะต้องทายใจน้องใหม่ให้ได้นะฮะว่าคิดเหมือนใหม่ไหมนะครับ นี่คือชื่อเกมของเรา โดยที่จะมีทั้งหมด 7 ข้อด้วยกัน ใครสะสมคะแนนได้เยอะที่สุดจะได้รับ gift set กล่องใหญ่นะครับ ใครแพ้จะเหลือหลอดเดียวหลอดเล็ก ๆ นะฮะโอเคไหมฮะ นี่ เอาล่ะ คุณฮะ สู้ไหมครับ สู้นะครับ ยังไม่สอบถามเลยเป็นผู้ใดมาจากไหนกันขอไม่ได้ไหมฮะนี่
หนูขอเอางี้ดีกว่า ดูจากสภาพแล้วน่าจะขอมีตัวช่วยให้ดีกว่าดีกว่าไหมดีกว่าไหมเมเบิลมาช่วยพี่เขาลูก พี่เต๋อไปช่วยพี่มุงเนาะ
เออ เออ นี่ล่ะ นี่ล่ะ อ่ะ แนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ เป็นใครยังไงมาจากไหนฮะ
อ่าชื่อฟางค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์เรจิน่าค่ะ
อ่า
นี่พี่ฟา
คุณฟางคุณฟางอ่า
ง
พี่ฟาง
พี่ฟางเป็นเพื่อนพี่โมใช่ไหม
ใช่
โอเค
อ๋อ เป็นเจ้าของแบรนด์
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
เรจิน่าค่ะ
ครับ มีพรีเซนเตอร์หรือยังฮะ
ยังค่ะ
นี่ไงคนข้างหลังนี่ไง
เออเนี่ยอ๋อ หาในงานนี้ได้เลยนะฮะคุณฟางเออ
หาในงานได้เลย
อ่ะ มีตัวช่วยแล้วนะ อ่ะ สื่อรุ่นใหญ่ก็ต้องให้ออกเสียงหน่อยมา
สู้ใช่สิคะสื่อรุ่นใหญ่อ่า
อ่าส่งเสียงหน่อยรบกวนรบกวนขอไมค์หน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
คนคุ้นเคยในวงการบันเทิงเป็นอย่างดีนะฮะอยู่ตามกองละครนะปกติเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็อีเวนต์เจอตลอด
เออ ครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วทั้งสองท่านจะต้องเล่นนะฮะ โดยมีผู้ช่วยทั้งสองคน
มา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 
มีทั้งหมด 7 คำถามครับ ทายใจน้องใหม่กันนะครับ ข้อแรกถามว่า ถ้าวันหยุดคุณใหม่จะเลือกทำอะไร A นอนททั้งสองคนต้องหันหลังก่อนฮะ หันไปข้างหน้าครับ และพอนุ้ยบอกจบปุ๊บให้ยกป้ายขึ้นมานะครับ และเดี๋ยวนี้พอนับ 1 2 3 ยกป้าย และเดี๋ยวจะให้หันหลังกลับมาดูเฉลยที่น้องใหม่บนเวที โอเคไหมฮะ โอเคนะ โอเค
มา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 
หันหันป้ายออกด้านหน้านะคะคำถามแรกถามว่าถ้าวันหยุดคุณใหม่จะเลือกทำอะไร A นอนอยู่บ้าน B ไปทะเล C ไปหาคาเฟ่
อุ๊ย
นับ 1 2 3 ตอบข้อไหนครับ ตอบข้อไหนฮะ A ทั้งคู่ใช่ไหมครับ A ทั้งคู่ครับ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ คนละหนึ่งคะแนนนะครับ ของกินที่คุณใหม่อดใจไม่ไหวคือ A ชานมไข่มุก B ข้าวเหนียวมะม่วง C ข้าวผัดปู นับ 1 2 3 ยกครับ ประเด็นคืออะไรรู้ไหมประเด็นคืออะไรรู้ไหมฮะ บนเวทีก็มองไม่เห็นว่าเขายกอะไร <laughs> อ๋อ A ทั้งคู่
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ คนละหนึ่งคะแนนฮะ เป็นคนละสองคะแนนแล้วนะครับคำถามต่อไปถามว่า ถ้ามีเวลา 5 นาที คุณใหม่จะดูแลตัวเองด้วยอะไร อุ้ยเป็นคำถามที่ค่อนข้างยากนะฮะ A ล้างหน้า B ทา eye care C ทา lip jelly นะครับ <laughs> จำโจทย์ได้ใช่ไหมฮะ นับ 1 2 3 ยกป้ายครับ ตอบ B ทั้งคู่ครับ
ใช่ค่ะ เพื่องานแน่นอนค่ะ
ทา
ลูน่าค่ะ
อาลูน่าเจลลี่ eye care อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นยัง 3 เท่ากันอยู่นะครับคำถามต่อไปถามว่าถ้าคุณใหม่ต้องเดินทางต่างประเทศและพกสกินแคร์ได้แค่หนึ่งอย่างจะเลือกอะไร ระหว่าง A ลิปมัน
ค่ะ
B ครีมกันแดด C เจลลี่
ค่ะ
eye care ครับ
อ่ะตอบเลยลูก ตอบ ตอบเลย
ตอบว่า
เจลลี่
และ
eye care ค่ะ
ถูกครับสี่คะแนนเท่ากันฮะ ตายแล้วมันยากเกินไปไหมฮะคำถามคำถามตัวนี้มันยากไปไหมฮะ
คำถามบังคับตอบเลยพี่
ต่อไปข้อต่อไปถามว่า เวลาว่างสุดๆ คุณใหม่ชอบทำอะไรมากที่สุด ระหว่าง A ดูซีรีส์ B นอนพัก C อยู่กับน้องหมา นับ 1 2 3 เลือกครับ หันมาฮะ
อยู่กับหมาค่ะ
อยู่กับหมาถูกครับ
เอาแล้ว
คะแนนเท่ากันอยู่นะฮะ
เยเบิล
ครับ เราจะเล่นถึงข้อเจ็ดหรือเราจะแจกเลยดีฮะ
แจกเลยก็ได้ค่ะ
เล่นหน่อยเล่นหน่อย
เอาเล่นหน่อยเอาเล่นหน่อย
เล่นหน่อย สไตล์การแต่งตัววันสบายๆของคุณใหม่คือแบบไหน A กางเกงยีน บวกเสื้อยืด B ชุดเดรสลายดอก C เสื้อคลุม oversize
วู้
อ่า
วู้
และทั้งสองทีมตอบว่า 1 2 3
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
ตอบว่า
แป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ
ตอบเหมือนกันไหมฮะครั้งนี้ ไม่เหมือนกันแล้วนะฮะ ไม่เหมือนกันแล้วนะครับทวนนะ A
เสื้อคลุม oversize ค่ะ
ตอบว่า เสื้อคลุม oversize C เป็นถูกฮะ ตอนนี้ C นำครับ C นำครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ทางฝั่งของพี่บุ้งกับคุณเต๋อนะ มีโอกาสที่จะตีตื้นขึ้นมาเสมอได้นะฮะยังตีตื้นเสมอได้ถ้าฝั่งคุณฝ้ายคุณอะไรนะเขาชื่อคุณอะไรนะฮะ
เมเบิลกับพี่ฟาง
คุณเมเบิล กับคุณฝ้ายใช่ไหมฮะคุณฟางฮะจำชื่อคนไม่ได้ กับคุณฟางตอบผิดโอเคนะฮะ คุณใหม่อยากเป็นเจ้าสาวในฝันแบบไหนว้าย
ว้าย
A เรียบง่ายกลางสวน
ครับ
นี่ถ้าเต๋อตอบผิดทำไงอะ
ไม่แต่งไงคะ
ไม่ได้ฮะ
อ๋อไม่ได้อ๋อไม่ได้
B หรูหราอลังการ
อุ้ย
C ทะเลบรรยากาศโรแมนติกฮะ
เอาไหนดี
เออจำ choice ได้นะครับนะฮะ ฝั่งของคุณเต๋อกดดันนิดหน่อยนะฮะ ตรงนี้นะครับ และตอบข้อไหนฮะนับหนึ่งสองสามตอบ A ทั้งคู่นะครับ ตอนเนี้ย
อ่าถูก
คุณฟางเป็นผู้ชนะแน่นอนอยู่แล้ว แต่คำตอบจริง
ถูกต้อง
ๆคือ
ถูกต้องค่ะ A ค่ะ A ทั้งคู่เลย
เรียบง่าย
เรียบง่ายค่ะในสวนค่ะ
เออปรบมือให้หน่อยฮะ
อ๋อ เมเบิลชนะ
และที่สำคัญคือคุณเต๋อฉันทวิชช์เมื่อกี้แอบเห็นนะ บอกว่า A A
อ่าเก่งมาก
อ่า
เก่งมาก
เพราะฉะนั้นทีมผู้ชนะคือทีมของคุณฟางครั
พี่ฟางค่ะ
บ
เก่งมาก ขอบคุณค่ะพี่ฟางที่ร่วมสนุกด้วยกันนะคะขอบคุณนะคะ
เรียนเชิญบนเวทีครับพี่บุ้งด้วยนะฮะ รับหนึ่งหลอดฮะ
oversize ค่ะ
อะไรนะฮะ ต้องให้พี่
oversize
อ๋ออ๋อ พี่เขาบอกว่าคุณฟางอ่ะเขาเป็นเจ้าของแบรนด์เขาอะต้องเอาของเขาอ่ะให้พี่เขาด้วย ให้พี่บุ้งด้วย
เอาเหรอ
โอเค นี่ รับมอบเลยนะครับ และคิดดูสิฮะสื่อมวลชนได้หลอดเดียวฮะทุกคน <laughs> เชิญเลยครับพี่ครับเดี๋ยวถ่ายภาพหมู่ร่วมกันอีกรอบหนึงนะฮะ
ขอบคุณมากค่ะโอ้นี่ ไอ้ดอก
ของของของอ้าวของไม่มาให้ด้วยนะฮะเนี่ย
รอเดียว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใช้ดีใช้ได้เป็นเดือน
ครับ ถ่ายภาพร่วมกันหน่อยได้ไหมคะ
อะไรนะคะอะไรนะคะ
เต๋อตอบผิดอะ
โอ้ยพี่เต๋อตอบผิดยังย้ำด้วยนะ
ข้อนั้นน่ะ ข้อที่ผิดใช่ไหมพี่
เอาแล้ว
เนี่ยเอาแล้วโทษกันแล้ว โยนกันแล้ว เป็นเรื่องแล้วนะฮะสื่อมวลชนตามต่อได้เลยนะฮะเรื่องนี้ <laughs> อ่ะถ่ายรูปหน่อยครับ